ครับอ่า วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับปัญหา สัญลักษณ์เตือนที่หน้าจอนะครับผิดปกตินะครับเป็นสัญลักษณ์ลักษณะนี้นะครับอ่าเมื่อเราคีย์ออนปุ๊บนะครับ อ่าจะพบสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ลูกศร ชี้เข้าหาตัวกลมๆคือเครื่องยนต์นะครับพร้อมกับมีเครื่องหมาย ตกใจแสดงที่หน้าจอนะครับ แต่รถยังสามารถใช้งานได้ตามปกติก็คือสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ ครับระบบไฮดรอลิก ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับเดินหน้า ถอยหลังใช้ได้ ใช้งานได้ปกตินะครับแต่สัญลักษณ์นี้ ติดขึ้นมากวนใจนะครับ สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรนะครับ สัญลักษณ์นี้หมายถึงตัว เตือนกรองอากาศอย่างที่บอกนะครับมันเป็น option นะครับในรถ ที่ขายอยู่ในเมืองไทยเนี่ยจะไม่มี option ตัวนี้นะครับแต่ตัวตัวรถเป็น standard ที่ถูกผลิตมานะครับอันนี้เราจะแก้ยังไงแก้โดยการ ถอดสายไฟของชุดอุปกรณ์นี้ออกนะครับนี่สายไฟอยู่ตรงไหนเราไปดูกันนะครับ อ่ะ ลืมเปิดฝากระโปรงนะครับ โอเคนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ มันจะเป็น เซนเซอร์ตรงนี้นะครับที่เสื้อกรองอากาศนะครับถ้ามีเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับสายอยู่ตรงไหนสายอยู่ตรงชุดนี้นะครับเป็นสายคู่นี้นะครับ สายแดงกับสายดำนะครับ ปกตินะครับมันจะไม่ต่อหากันนะครับ มันจะอยู่คู่กัน ลักษณะนี้นะครับ นี้ช่างบางคนเนี่ยนะครับไปเห็นว่าเป็นสายปลั๊กตัวผู้ตัวเมียเขาเลยจับต่อหากันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมันไม่ต่อหากันนะครับมันจะต่อเข้าอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับเราเพียงแค่ถอดตรงนี้ออกนะครับแล้วกลับไปดูที่หน้าจอ กลับมานะ อ่ะนะครับ หายไปแล้วนะครับพร้อมกับไฟเตือนนะครับก็ดับก็หายไป นะครับโอเคครับนี่คือการแก้ไขของปัญหานี้ถ้าพบนะครับ